สวัสดีค่ะนายจากเพจคนใจหมา วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่อง อิสรภาพของน้องหมากับระยะความยาวของสายจูง หมาตัวสีดำๆอยู่ข้างหน้านี้น้องชื่อว่าชาโดหลายคนคงจะยังจำนางได้ที่เป็นหมากัดแม่บ้าน วันนี้เราพาชาโดมาเที่ยวทะเล สวยไหม จะเห็นนะคะว่าชาโดใส่สายจูงยาว ระยะความยาวของสายจูงนี้อยู่ที่ สิบ เมตร สาเหตุที่เราต้องใส่สายจูงนี้เนี่ย เพราะว่าชาโดเนี่ย recall หรือว่าคำสั่งเรียกกลับมาของเขานั้นมันยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะ แต่ทำไงอ่ะ เราพาน้องมาทะเลอ่ะ เราก็ยังอยากให้น้องได้มีอิสรภาพในการวิ่งเล่นในการเดิน เราก็ใส่สายจูงยาวค่ะ มันไม่ผิดกฎหมายนะ แล้วมันดีด้วยซ้ำนะ เพราะอะไร ถ้าเจ้าของอ่ะยังเรียกหมากลับไม่ได้ หรือว่ากลับบ้างไม่กลับมั่ง คือเปอร์เซ็นต์ที่ไม่กลับมีสูงกว่ากลับ อะไรอย่างเงี้ย เราก็ใส่สายจูงยาวไว้ค่ะ อย่างน้อยเขาก็ได้อิสระในการวิ่งเล่นของเขา แล้วถ้ามันมีสิ่งไม่คาดคิดเกิดขึ้น อย่างเช่น มีหมาตัวอื่นวิ่งมา มีสิ่งเร้าเข้ามา หรือว่าอะไรก็ตามที่มันจะทำให้หมาเราวิ่งไปอ่ะ เราก็ยังใช้สายจูงอันเนี้ยในการควบคุมสุนัขของเรา เพื่อที่จะดึงเขากลับมาได้ ของไทนี่ใช้เป็น e-collar หรือปลอกคอไฟฟ้านะคะ ระยะทางของเขาเนี่ยสามารถอยู่ได้ถึงหนึ่งกิโลเมตร จำไว้นะ ปลอกคอไฟฟ้าเราไม่ได้ใช้ไว้ลงโทษหมาอย่างเดียวนะ เราเอาไว้ใช้ทำได้อย่างอื่นเหมือนกันนะคะ โอเค วันนี้ก็อยากจะบอกให้ทุกคนรู้แค่นี้แหละว่าใส่สายจูงยาวมาให้หมากันเถอะ ใส่ไว้นะ เพื่อความปลอดภัยในชีวิตทรัพย์สินของเราเอง และของน้องหมา แล้วก็เป็นความเป็นการเดินที่มันไม่เครียดเกินไปน่ะ เพราะเราไม่ต้องกลัวว่าลูกเราจะไปทำร้ายคนอื่นหรือเปล่า เจ้าของคนไหนสนใจจะซื้อสายจูงยาวสิบเมตรเส้นนี้ ทักมาที่เพจได้เลยค่ะ มามา นี่มาแล้ว